สวัสดีค่ะอาจารย์อัศวินค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณวรรณาคุณปิยดาครับ
ค่ะวันนี้อาจารย์ได้ไปทำบุญที่ไหนมา
ค่ะ
วันนี้ก็เป็น
หรือเปล่าคะ
นะครับ ทำบุญแล้ววันนี้เป็นวันอะไรอาสาฬหบูชาก็ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ ค่
ค่ะ
ก็ไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าก็ใส่บาตรแล้วครับ
ะ อื
ตักบาตรด้วยครับ
ค่ะ
มค่ะแล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะคะ
มีข้าพรรษาด้วยครับ
หลายคนใช้โอกาสนี้ในการลดละเลิกอบายมุขค่ะ อาจารย์อัศวินคะ
ครับ ให้ถือศีลห้าก็พอแล้วฮะ
ถือศีลห้า
แต่ถ้าถือศีลห้าได้เนี่ยนะครับก็ไม่ต้องมี
ค่ะ
กติกาหรือมีกฎหมายหรือมีอะไรเยอะนะครับ
อื
ค่ะ ถ้า
ม
ไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายเลย
เรายึดหลักนี้นะคะ ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะ
เรื่องของศาสนาเนี่ย
คือให้อภัยซึ่งกันและกันไม่เบียดเบียนกันครับ
ค่ะ
ค่ะเรื่องของศาสนามีความเกี่ยวพันหรือว่าเชื่อมโยงกับในเรื่องของกฎหมายยังไงบ้างคะอาจารย์
อืมค่ะ
อัศวินคะ
ครับคือกฎหมายกับ พุทธศาสนามันต้องมีความเกี่ยวพันกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกคนทุกท่านอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะต้องมีธรรมะหรือ มีจิตใจที่บริสุทธิ์อยู่ในใจอยู่แล้วมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับเพราะกฎหมายแม้พุทธศาสนาไม่ใช่เป็นกฎหมายโดยตรงนะฮะแต่ต้องใช้ควบคู่กันไป
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะได้ผลและมีประโยชน์การตัดสินหรือการพิจารณาคดีหรือการว่าความอะไรก็แล้วแต่หรือการดำเนินการอะไรก็แล้วแต่ฮะ ต้องมีศีลธรรมมีจริยธรรมอยู่ด้วยนะครับ
อื
มันต้องควบคู่กัน
ค่ะ
ม
ไปนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเรา
กับศาสนาเนี่ยก็ต้องคู่กันไปนะครับ
ค่ะตั้งมั่นนะคะเป็นคนดีมีคุณธรรมมีศีลธรรมปัญหาสังคมต่างๆอาชญากรรมอะไรต่างๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
เกิดครับไม่เกิดครับ
นะตรงนี้มันก็จะไม่เพิ่มคดีในเรื่องของทางกฎหมายเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม ค่ะนะคะนี่ก็เป็นความเกี่ยวโยงแล้วก็ความเชื่อมโยงกันระหว่างพุทธศาสนาแล้วก็ในเรื่องของกฎหมายนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาถึงคำถามค่ะอาจารย์อัศวินคะจากคุณผู้ฟังสวพ91นะคะ คุณสุรชัยนี่เขาตั้งข้อสงสัยเข้ามาแล้วก็อยากจะขอคำปรึกษาอาจารย์อัศวินค่ะ กรณีอาจจะมีรถนะคะของทางเจ้าหน้าที่นะฮะไปจอดทำงานอยู่ในช่องทางด้านซ้ายจอดทำงานอยู่ในช่องทางด้านซ้าย แล้วถ้าสมมติว่ามีรถเก๋งค่ะเลี้ยวออกมาจากซอยเนี่ยมาชนกับรถเจ้าหน้าที่เนี่ย ในลักษณะการชนเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าจะชนท้ายหรือชนด้านข้างนะคะก็เลย มีคำถามนะที่ยังคาใจอยู่ว่าแบบนี้เนี่ยใครจะต้องรับผิดชอบคะ
ครับไม่ว่ารถราชการหรือรถของใครนะครับไปจอดอยู่นะครับมันต้องมีเครื่องหมาย
อ่า
มีบ่งบอกนะครับ
ค่ะ
ต้อง มีเครื่องแสดงหรือกีดขวางหรือกีดกั้นไว้นะครับว่า
ค่ะ
ตรงนี้นะครับมันมีอันตรายอยู่ด้านหน้าอย่างเช่นการก่อสร้างของทางหลวงอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นรถของทางหลวงรถอะไรก็แล้วแต่ต้องมีป้ายระยะอยู่เท่าไหร่ต้องบอกป้ายเป็นระยะนะครับต้องบอกไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ท่านนั้นนะครับ ไม่ดูแลหรือไม่ระมัดระวังหรือไม่กระทำตามกฎหมายเลยต่างๆนะครับก็ถือว่าประมาทด้วย
อา
นะครับ
ค่ะ
จอดไว้แต่เราต้องมีเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าตรงนี้นะครับเหมือน
นะฮะ ให้ เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีการทำงานอยู่
รถผมเสียอะไรต่างๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ
หรือว่ามีการทำงานอยู่นะฮะเขามีอะไรนะกวาดขยะหรือเก็บขยะอยู่นะครับ
ค่ะ
คุณต้องมี เครื่องหมายจราจรอาจจะ เปิดสัญญาณ
อืม
ไฟกระพริบหรือ ตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้ว่าคุณต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับ
ค่ะนะแล้วก็
แต่เช่นเดียวกันถ้าคนที่ขับรถมาไปชนนะครับคุณก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูถึงข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าในการตอบปัญหาเนี่ยทางสถานีเนี่ยนะครับเราไม่ได้เห็นเอกสารเลยไม่ได้เห็นอะไร
ค่ะ
อืม
ต่างๆนะครับมันอาจจะตอบกว้างๆไป
ค่ะ
ถ้ายังไงก็ท่านนรินทร์พงศ์จินภักดิ์นายกก็เลยประชุมหารือแล้วว่าถ้าในเมื่อมีข้อเท็จจริงยังไม่ครบถ้วนนะครับให้มาที่สมาคมได้
ค่ะ ค่ะ อา
นะครับมันจะสะดวกแต่ในกรณีเช่นนี้ที่ว่าถ้า
เอาเอกสารหลักฐานมาปรึกษากันได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับแต่ในกรณีอย่างนี้นะครับต้องใช้ความระมัดระวังทั้งสองฝ่ายนะครับอาจจะประมาทร่วมก็ได้
อืม
ค่
อืม
อาจจะอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดประมาทก็ได้นะครับ
ะ
ค่ะ
อืม
ก็แล้วแต่ข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งท่านนะคะถามเข้ามา คุณพิมลค่ะถามบอกว่าเขาไปค้ำประกันให้ลูกหนี้ท่านหนึ่งทีนี้พอต่อมารู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวลูกหนี้ท่านนี้นะคะก็เลยบอกว่าเอ๊ะถ้าเราจะขอถอนตัวจากการเป็นผู้ค้ำประกันเนี่ยจะได้ไหมคะอาจารย์จากการที่มีการทำสัญญาเซ็นชื่ออะไรไปแล้วค้ำประกันนะคะก็บอกว่าคือมาทราบภายหลังว่าลูกหนี้ในเครดิตไม่ดีล่ะค่ะจะถอนได้ไหมคะ
ครับ คืออย่างน้อยนะครับถ้าเป็นเจ้าหนี้เนี่ยนะครับ ถ้าผู้ค้ำประกันเนี่ยมี ความมั่นคงหรือว่า มีเครดิตดีกว่าเนี่ยนะครับ ปกติเขาจะไม่ให้ถอนนะครับมันขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้แต่
อ๋อค่ะ
ถ้าหากว่า เปลี่ยนตัวเปลี่ยนผู้ค้ำประกันเปลี่ยนหลักทรัพย์ถ้าหลักทรัพย์นั้นเกินกว่าที่ค้ำประกันอยู่หรือมีเครดิตมากกว่า คุณ มนใช่ไหมฮะ
ค่ะคุณพิมลค่ะ
มีเครดิตมากกว่าอยู่อย่างนี้ครับเจ้าหนี้น่าจะยอมตรงนี้นะครับแต่ถามว่าตามกฎหมายเนี่ยสามารถเปลี่ยนเจ้าหนี้
อืม
สามารถเปลี่ยนผู้ค้ำประกันได้ไหม
ค่ะถอน
ได้แต่ขึ้นอยู่กับความยินยอมของ เจ้าหนี้
อ๋อค่ะนะคะเอ๊ะถ้าเราสมมุติว่าหลายๆคนบอกเอ๊ะแล้วอย่างนี้ถ้าเราทำเอกสารสัญญาตั้งแต่แรกเริ่มเลยได้ไหมคะหมายถึงว่าให้เนื้อหารายละเอียดลงไปในเอกสารเลย
นะครับ ว่าจะเปลี่ยนเจ้า
ว่าถ้าเกิดว่า สามารถถอนอะไรอย่างนี้ได้
จะขอเปลี่ยนภายหลังอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่เจ้าหนี้เขาจะทำหรือไม่ตรงนี้นะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเจ้าหนี้เนี่ยคู่สัญญาเนี่ยเขาอาจจะไม่ยอมเพราะว่าเขา เหตุผลที่เขาให้มีผู้ค้ำประกันก็เนื่องจากว่า ลูกหนี้เนี่ยดูแล้ว เครดิตอาจจะไม่ดี
ค่ะ
ในเบื้องต้นแล้วถ้าลูกหนี้มีเครดิตดี ก็อาจจะไม่มีผู้ค้ำอะไร
ค่ะ
ถูกไหมครับอันนี้แสดงว่ามีผู้ค้ำนี่เขายังไม่ไว้วางใจกับลูกหนี้
ค่ะ
100% เขาถึงให้หาผู้ค้ำประกันมาด้วยแต่ถ้าลูกหนี้มีหลักทรัพย์ แบบสูงมากนะฮะ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้อง มีผู้ค้ำประกันอย่าง ซื้อรถเนี่ย ถ้าดาวสูงเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีผู้ค้ำใช่ไหมครับ เนี่ยอย่างนี้
อืมค่ะ
เขาดูแล้วศักยภาพว่าไม่น่าจะหลบหนีเพราะเขาใช้มา มากแล้วอะไรเนี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักเบรกกันครู่หนึ่งนะคะกลับมาก็ยังมีคำถามของคุณกิตติเกี่ยวกับเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายเรื่องของอุบัติเหตุแล้วก็คุณนิวัฒน์ด้วยนะคะเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
91 รู้ทัน รู้ทาง
ฟังฝากเข้ามาคุณสันฝากถามอาจารย์อัศวินบอกว่าเขาซื้อรถจักรยานยนต์มาคันหนึ่งค่ะผ่อนไปได้3งวดแล้วก็รถถูกขโมยหายไปนะทางไฟแนนซ์ก็บอกว่าคุณสันเนี่ยต้องจ่ายค่าส่วนต่างให้ทางไฟแนนซ์ด้วยนะก็เลยอยากทราบว่า ค่าส่วนต่างตรงนี้เนี่ยเราจะต้องจ่ายให้เขาหรือเปล่าคะ
ครับคือตามสัญญานะครับ คือเขาจะบอกว่าไปขายแล้ว ยังได้ไม่ครบหรือว่า ไอ้ที่ไปขายนะฮะไปขายทอดตลาดมันยังมีส่วนต่างอยู่นะครับ ตามสัญญาเนี่ย คุณฝันเนี่ย ประกันรถว่ารถหายเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเพราะประกันไม่ได้เต็มอยู่แล้ว สมมติว่าประกันไว้สัก100,000 บาทสมมตินะครับ
ค่ะ
ราคารถมัน150,000เนี่ย แล้วคุณปรับซื้อกรมธรรม์นั้นมันสูงขึ้นกว่านั้นไว้ ถึงจะได้ เพราะตรงนั้นมันมีส่วนต่างอยู่
ค่ะ
นะครับ จะไปอ้างว่า เนี่ยมีประกันอยู่ไม่ได้ต้องดูที่กรมธรรม์ว่าเขาคุ้มครองเท่าไหร่
อืม
เพราะปกติจะไม่ไปดูเลยครับซื้อรถมาล้านกว่าเนี่ยนะครับได้ประกันเท่าไหร่นะครับประมาณ1 ล้านบาท
ค่ะ
ถ้ารถใหญ่นะฮะคือรถมอเตอร์ไซค์ผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าคันนี้คันเท่าไหร่สมมติ5 บาท 50,000 บาทเนี่ยนะครับ ถ้าประกันรถหายหรือว่า อุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่อาจจะอยู่สัก300,000 บาท นะครับเพราะส่วนต่างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจ่ายส่วนต่างตรงนี้
อืมค่ะ ประเด็นชัดเจนคุณสัน
คุณฝันก็ต้องจ่ายส่วนต่างนะครับ
ต้องจ่ายส่วนต่างให้กับไฟแนนซ์ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ต้องไปเจรจาก็ขอผ่อนก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะส่วนต่างนี้เขามีอยู่จริงนะครับนะฮะเขามีอยู่จริงเขาได้ออกให้คุณฝันไปก่อนที่จะซื้อตอนนั้นนะครับเขาได้ออกไปกลับให้กับเจ้าของรถไป
ค่ะ ค่ะ
โดยคุณฝันเนี่ยแต่ก็ออกเหมือนกับเขาออกตังค์แทนเราไปก่อนนะครับเหมือนเช่าซื้อ ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนต่างก็ต้องจ่ายนะครับ
ค่ะ
อืมนะคะ
มาถึงคำถามของคุณกิติค่ะอาจารย์คะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเขาบอกว่าขับรถยนต์ค่ะแล้วก็ไปชนกับจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ ก็มีการไปตกลงกันที่สน.ค่ะว่าจะชดใช้ค่าเสียหายกัน หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปเอา10 วันติดต่อคู่กรณีไม่ได้อีกเลยค่ะคุณกิติก็เลยบอกว่าสงสัยละนะเขาคงไม่ยอมจ่ายค่าเสียหายให้แล้วละมั้งว่าติดต่อไม่ได้เลยก็เลยถามว่าแบบนี้เนี่ยเราจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเองได้ไหมแล้วถ้าฟ้องได้เนี่ยขั้นตอนจะเป็นยังไงต้องทำยังไงคะอาจารย์คะแล้วก็มีหลักฐานตอนนี้ก็คือใบบันทึกประจำวันเนี่ยสามารถเป็นหลักฐานกันได้ไหมแล้วก็ใบบันทึกประจำวันนี้มีอายุ การใช้งานหรือมีอายุความยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ครับคือคุณกิติกับ เป็นผู้ขับรถยนต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย แล้วที่ลงบันทึกประจำวันเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เขายอมรับผิดไหมหรือว่าอะไร
ค่ะ
เพราะผมฟังดูแล้วคุณกิติจะไปฟ้องรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
นะเดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่มเติมมานิดนึงว่าคุณกิตินี่ขับรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นะคะตามที่ได้ระบุมานะคะนะอ๋อทางคุณกิติเป็นคนขับรถจักรยานยนต์ค่ะอาจารย์ไม่ใช่ขับรถยนต์ค่ะ
ถ้าแล้ว ตรงนี้แต่ ครับ จะ จักรยานยนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วไปหนึ่งไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่าอย่างไรว่ารถยนต์ เนี่ย เขายอมรับผิดไหม ยังนะครับประเด็นที่หนึ่งนะครับ ถ้าลงหรือไม่ลงเราก็เรียกร้องไปยัง รถยนต์นะครับคุณปิติเรียกร้องไปยังรถยนต์ว่าขอชดใช้นะผมเสียหายอย่างนี้หนึ่งค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่
ค่ะ
สองค่าซ่อมรถจักรยานเท่าไหร่นะฮะค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมรถยนต์ค่าขาดประโยชน์ที่ต้องไม่
อื ม
สามารถไปประกอบอาชีพได้กี่วันนะครับขาดรายได้วันละเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเรียกร้องไปได้เลยตามเอกสารที่ได้แจ้งไว้ที่ โรงพักไปขอเอกสารที่ตำรวจนะ ว่าขอรายละเอียดหน่อยครับว่าชื่อนามสกุลของเจ้าของรถนี่ชื่ออะไรนะครับ และสามารถดำเนินการฟ้องได้เองได้ด้วยคือเมื่อใครก็แล้วแต่นะครับ มากระทำละเมิดต่อเราโดยผิดกฎหมายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต่อร่างกายก็ดีต่ออะไรก็ดีต่อทรัพย์สินก็ดีเนี่ยนะครับ เราก็เรียกได้ นะครับถ้ารถยนต์คันนั้น
ค่ะ
เป็นลูกจ้างขับก็เราก็เรียกได้ถึงนายจ้างด้วยนะครับ
ค่ะนะคะก็คือถ้าไม่ทำตามสัญญาข้อตกลงที่ให้ไว้ก็คือสามารถฟ้องได้
สามารถเรียกได้นะครับ ฟ้องได้ครับฟ้องได้ครับ
ฟ้องได้นะคะนะคะคุณกิติ
ครับฟ้องได้
ก็เป็นผู้เสียหายนะก็คงจะเครียดละค่ะ
ใช่
นะคะก็รถเสียหายได้รับบาดเจ็บก็มีการไปตกลงกันแล้วปรากฏว่านะคะติดต่อ
เบี้ยว ติดต่อไม่ได้อีกนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดความเครียดแล้วจะไปตามหาคู่กรณีกันที่ไหนยังไงบ้างนะฮะส่วนถ้าจะฟ้องร้องนี่ก็สามารถทำได้เลยนะคะคุณกิติคะ
อืม นะ
ถ้าสะดวกนะครับคุณกิติถ้าสะดวกอยู่ใกล้สมาคมก็แวะไปหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สมาคมทนายความนะครับแวะไปแล้วเอาเอกสารได้ดูหน่อย
ค่ะ
จะมี ทนายอาสาอยู่นะครับที่เขามีจิตอาสาอยู่จะช่วยดูแลอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีหนังสือให้ท่านได้นะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะอาจารย์อัศวินคะมีสายสดเข้ามารออยู่แล้วคุณกันนะคะจะสอบถามเรื่องของการซื้อของผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะคุณกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
คือลูกสาวอายุ11นะครับผม
ค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
อายุเท่าไหร่นะ
ได้ยินชัดเจนค่ะคุณกันคะ
โอเคลูกสาวอายุ11นะครับผม
ค่ะ
ร่วมกับเพื่อนอีกคนนึง สั่งซื้อของผ่านอินเทอร์เน็ต เป็นสร้อยข้อมือมูลค่าชิ้นละ49 บาท5 ชิ้น
ค่ะ
เด็กที่ขายเป็นคู่กรณีเนี่ยเป็นเด็กม.ปลาย
ค่ะ
ทีนี้มีการเด็กม.ปลายคนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดสั่งของพี่ถ้าเกิดให้พี่ไปส่งให้พี่ขอค่าส่งครั้งละ50 บาท
ค่ะ
แล้วมาส่งครั้งแรกกับลูกสาวลูกสาวไม่เจอกัน โอเคก็กลับไปแล้วก็ยังมีการติดต่อกันแล้วครั้งที่สองก็บอกว่าถ้าเกิดจะให้พี่ส่งต่อพี่ต้องคิดเพิ่มอีก50
อ่า
บาทเป็น100นะลูกสาวก็โอเคแล้วก็เอามาส่งให้แล้วทีนี้เปิดลูกสาวไม่ได้เอาตังค์ไป แต่ว่าของเนี่ยมีการส่งให้เพื่อนไปแล้ว2
ค่ะ
ชิ้น3 ชิ้นเป็นของลูกแล้วลูกสาวบอกว่า พี่อันนี้หนูไม่เอาแล้วกัน แล้วก็น้องนั้นก็เลยเอาของกลับไปถึงที่บ้านเสร็จแล้วยังไงก็เกิดที่บ้านเขาไม่พอใจหรืออะไรผมไม่ทราบอะก็เลยมีการเหมือนว่า
อืม
ส่งมาว่าคือทำให้เขาเสียเวลานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ของเนี่ยลูกสาว3
ค่ะ
ชิ้นเนี่ยคืนไปแล้วแล้วเขาเรียกเงินจากลูกสาวค่าเสียเวลาค่าฝีมือแรงงานค่านู่นค่านี่นั่นเป็นเงิน500 บาทถ้าเกิดว่าไม่โอนให้หรือไม่จ่ายเขาเขาจะ เอาไปแจ้งฝ่ายปกครองไปประจานหน้าโรงเรียนแล้วก็ถ้าเกิดฝ่ายปกครองยังทำอะไรไม่ได้ก็จะไปแจ้งตำรวจดำเนินคดีแล้วจะทำให้แบบว่าพ่อแม่เสื่อมเสียแล้วตัวเองเนี่ยก็ไม่มีใครยอมรับเข้าเรียนต่อที่ไหนได้อีก
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเด็กไม่ดีทีนี้ผมเห็นข้อความของลูกลูกเขาร้องไห้แล้วเขาเครียดมากๆผมก็เลยบอกว่าน้องครับผมว่าเงิน500
อืม
บาทเนี่ยมันเยอะเกินไปสำหรับเด็กอายุ11 ขวบนะฮะเอาอย่างเงี้ยผมรับได้กับค่าเดินทางของน้อง2
อืม
ครั้ง
ค่ะ
น้องโอเคไหมอะไรเงี้ยคือที่บ้านเขาไม่ยอมฮะเขาบอกว่าทำให้เขาต้องเสื่อมเสียต้องเสียโอกาสต้องแบบว่าค่ามีค่าฝีมือแรงงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมัน
อืม
ผมว่าผมรับไม่ได้กับเงิน500 บาทอ่ะมันเยอะเกินไปอ่ะ
อื
อืม
ก็แล้วเขาก็หาว่าผมแล้วตอนที่คุยกับน้องคนที่ขายของผมก็บอกน้องครับการขายของเนี่ยคือผมยอมรับนะครับว่าน้องเนี่ยเป็นเด็กเก่งคือรู้จักช่วยพ่อแม่หาเงินแต่การขายของให้เด็กเนี่ยมันต้องมีจริยธรรมด้วยว่า
มค่ะ อืม
เด็กซื้อของไปสามารถซื้อได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปรากฏว่าญาติเขาที่เป็นทนายหรืออะไรเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยจะฟ้องร้องผมว่าผมเนี่ย
ค่ะ เออ
คือว่าเขาว่าไม่มีจริยธรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็เลย
อืม
คือจะนัดเจอกันวันพุธที่สน.
ค่ะ
คือจะเจรจากันว่าจะเท่าไหร่แต่ว่าผมบอกว่าผมรับได้แค่นั้นนะว่าเงิน100แล้วสองแล้วเขาแล้วเรายังส่งข้อความมาแบบเยอะมากว่าลูกผมเป็นโจร
อืม
แล้วลักทรัพย์จงใจลักทรัพย์ของ
อืม
ครับ
เด็กคนนี้ซึ่งแบบว่ามัน
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่อ่ะครับ
ค่ะ
มันอาจจะค่อนข้างที่จะ
เอาอย่างนี้ครับคุณสมพรนะฮะ
นะ
คุณอะไรนะ
คุณ
คุณกัน
กันค่ะคุณกันค่ะอาจารย์คะ
ครับผม
คืออย่างนี้การซื้อขายระหว่างเด็ก ผู้ที่ขายนี่ก็คือเป็นผู้เยาว์อยู่ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
เด็กม.ต้นเด็กม.ต้นเนี่ยนะครับ
มปลายฮะ
คือ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเกี่ยวกับผู้เยาว์เนี่ยนะครับ
ครับ
กระทำเองโดยพลการนี้ไม่ได้อยู่แล้วกฎหมายก็ห้ามอยู่แล้วว่าถ้าสิ่งไหนที่ ผู้เยาว์ เสียเปรียบหรือเสียสิทธิ์เรื่องต่างๆในการซื้อขายนี่ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เขาจะมาข่มขู่เราก็ไม่ได้นะครับการพูดจา
อืม
ครับ
อะไรต่างๆที่ตำรวจนัดไปอะไรต่างๆคือพ่อแม่ก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะฮะเรื่องนี้
ครับ
นะถ้าเป็นการหลอกลวงอีกอะไรก็แล้วแต่บิดามารดาเนี่ยผู้ปกครองต้องมีความรับผิดชอบ ถ้าปล่อยปละละเลยที่จะทำการโดยไม่ถูกต้องนะครับ
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณกันไม่ต้องไปวิตกกังวลเลยว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เรียกไปเขาอาจจะเรียกไปไกล่เกลี่ยหรือเจรจากันนะลองดูนะครับ
ครับคือ
แต่ก็
เราก็ไม่ ได้อะไรนะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเรารับได้กับค่าเดินทางของน้องเพราะว่าของน้องเนี่ยเราได้คืนไปแล้วแต่ของสองชิ้นที่ยังอยู่ที่เพื่อนเนี่ยเขาบอกว่าลูกผมเนี่ยจงใจลักทรัพย์ผมบอกว่าจงใจลักทรัพย์ได้ยังไงในเมื่อมีการติดต่อว่าจะส่งมอบคืนกันตลอดเวลา
คืออาจจะตอนนี้ก็อาจจะแจ้งความเรื่องอื่นนะรายละเอียดมันมีอีกมากผมว่า
อืม
รายละเอียดเนี่ย ให้ไปตามที่ตำรวจเรียกก่อนแล้วก็ตำรวจก็จะแจ้งข้อหาอย่างไรไปเนี่ยนะครับเอาข้อเท็จจริงมาเพิ่มเติมอีกครั้งก็แล้วกัน
เพราะว่ารู้สึกว่าครับผม ครับ
นะครับ
ครับ
เราไม่สามารถจะระบุได้ว่าลักทรัพย์หรือไม่หรือว่าซื้อขายกันหรือว่าหลอกลวงหรือฉ้อโกงกันอย่างไรนะครับ
อืมค่ะ
อืม
เพราะข้อเท็จจริงเราไม่ได้เห็นในเอกสารอะไรต่างๆ
ครับคือ ครับเพราะว่าคงไม่ได้ว่ากันคือไม่ได้ว่าน้องเขาฉ้อโกงหรือหลอกลวงลูกสาวผมนะฮะเพียงแต่ว่าคือเด็กคืออาจจะสมัยเนี้ยนะฮะคือชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็ชอบไปดูของกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยหรือคือเราเข้าใจ
ค่ะ
ครับเข้าใจฮะใช่ไหมฮะ
แต่ของเนี่ยเราก็คืนไปแล้วแต่ว่าจะเรียกเงิน500 บาทแล้วเหมือนแบบข่มขู่แล้วคนที่คุยแทนน้องคนเนี้ยน่าจะมีความรู้เรื่องกฎหมายค่อนข้างใช้ได้ฮะจะใช้ถ้อยคำ
อืม
อืม
ว่าลูกผมเมื่อซื้อของรับของมาแล้วถึงแม้จะมีการคืนก็ถือว่าได้ทำความผิดจนสำเร็จไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยฮะแบบโอ้โห
อ๋อ
ต้องการอย่างนั้นต้องการอะไรอีกของก็คืนไปแล้ว
แล้วเด็ก เขาเครียดมากฮะ
ค่ะ คุณกัน
ครับ
อย่าไปเครียดเลยครับอย่าไปเครียดเลยครับ
ก็อาจจะ นะส่วนหนึ่งก็น้องก็กังวลใจด้วยและ
ครับ
ค่ะ
คุณกันเองก็
ก็ ผมบอกว่า
กังวลใจด้วยค่ะ
ลูกคุณตอนที่คุยกับเขานะแฟนผมคุยบอกว่าคุณรู้ไหมลูกเราเครียดขนาดที่ว่าถ้าเกิดทำยังไงลูกเราเกิดฆ่าตัวตายขึ้นมาเขาบอกว่า
อื
โอ้
นั่นมัน
ค่ะ
ม
ปัญหาของคุณ เขาพูดอย่างนี้ฮะเขาบอกว่าใช่ผมบอกว่าคุณเป็นผู้ชายได้ยังไงคุณพูดอย่างนี้คุณไม่รับ
อ้าวล่ะ ค่ะ
อืม
ผิดชอบสังคมเหรอ
เอาอย่างนี้คุณกันคะ
อืมค่ะ
คุณกันครับ
อ่า
ครับผม
ใจเย็นมันเรื่องเล็กน้อยนะครับผมไม่คิดว่าไม่ถึง
ค่ะ นะฮะ
ก็พยายามคิดว่าเรื่องเล็กน้อยครับเพราะว่าเราจะโอน
บานปลายขนาดนั้นนะครับ
อืม
ตังค์ให้กับส่วนนั้นว่าค่าเดินทางได้ไหม
ค่ะค่ะ
คุณกันคะคุณกันจะไปพบกับทางคือนัด
ครับผม
ตำรวจเมื่อไหร่ฮะ
กันว่าจะไปพบกับทางเจ้าที่ตำรวจเมื่อไหร่คะ
วันพุธนี้ครับผม
วันพุธนี้ค่ะ
วันพุธที่จะถึงนี้ใช่
ตอน
ไปตาม
ไหมคะ
เช้าแล้วก็นัดคู่กรณีด้วยแ
เวลาก็แล้วกันนะครับ
อ่า
ล้วก็แม่ของเด็กที่เป็นเพื่อนลูกสาวด้วยเพราะเขาก็ไม่
อ่า
ค่ะ
ยอมเหมือนกันเขาบอกว่า500 บาทมันก็เกินไป
อืมเอาอย่างนี้
อ่าฮะ
ผลเป็นอย่างไรเดี๋ยวแจ้งหน่อยนะครับเดี๋ยวติดตามเรื่อง
ค่ะ ค่ะ นะ
เป็นห่วงอยู่นะ
คือตอนนี้
ลองดูนะครับ
ได้ครับ
คือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายต้องใช้วิธีการเจรจากันละค่ะคุณกันคะ
ก็เจรจาครับเราก็เจรจาครับ
นะฮะ ค่ะ นะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าโอ้โหรู้สึกว่าเขาใช้คำชอบใช้
แต่ว่า
อ่า
คำแบบปรับกฎหมายแบบว่า
อืม
อ๋อ
มัน
ค่ะค่ะ
อืม
ฟังแล้วมัน
เลยทำให้น้องค่อนข้าง
ค่ะ
เข้าใจนะ
จะกังวลใจยังไงเดี๋ยววันพุธ
นะฮะ
ใช่
นี้ไปคุยไปเจรจาได้ความคืบหน้าอย่างไรคุณกันเพิ่มเติมหน่อยละกันนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้ว
ได้
นะ
ถ้าคุณกันยังกังวลในเรื่องของ ข้อความต่างๆนะคะที่อาจจะกลัวว่าเอ๊ะเขา มีเรื่องของกฎหมายมาบอกเราอะไรอย่างนี้ต้องการจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือให้คำปรึกษาก่อนที่จะไปพบกับทางเจ้าที่ตำรวจนี่ก็เดินทางไปที่สมาคมทนายความได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
จะได้ไปขอคำปรึกษากันนะคะคุณกันคะ
ยินดีครับ
ครับถ้าเกิดว่าเขาจงใจจะตั้งใจจะฟ้องร้องผมจริงๆเนี่ยคือผมสามารถไปสมาคมได้เลยใช่ไหมฮะ
อืมนะเรื่องราวมันจะไปถึง
ได้ครับได้ครับยินดีฟ้องไม่ฟ้องไปได้เลยครับ
ขอวันพุธนี้
นะคะ
หารือได้ครับว่า
ก่อนละกันนะ
ค่ะ
ขอดูความคืบ
ได้
นะคะ
หน้าวันพุธนี้ก่อนนะคะขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
ได้ครับผม
มากนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับผมครับผมสวัสดี
ค่ะอีก
ค่ะ คือ
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงเนี่ยนะเรื่องราวมันค่อนข้างที่แบบ มันจะ
ดูเหมือนจะ
เลยเถิด
ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กๆที่น้องๆสั่งซื้อของกันผ่านทางอินเทอร์เน็ตแต่ว่าไปไปมาๆนะมันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่มาก
เกินไป เออ อ่า ค่ะมัน ใช่เรียนไม่แน่ใจฟังจากนะทั้งคุณกันได้เล่ารายละเอียดเมื่อสักครู่คือถ้าระหว่างเด็กกับเด็กพูดคุยกันอ่ะอันนี้ก็น่าจะ
ค่ะ
สามารถตกลงอะไรกันได้แต่ดีๆถ้า
ค่ะ
มีผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วแล้วก็อาจจะไม่ฟังซึ่งกันและกันเนี่ยจริงๆเหตุเล็กน้อยมันก็อาจจะ
อืม
น่ากลายเป็นเรื่องบานปลายตรงจุดนี้ได้ยังไงก็ตามนะอยากจะให้เจรจากันได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะลงตัวดีกว่านะคะ
นะคะ
ก็เรียกได้ว่าก็ทุกข์ใจกันทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียวโดยเฉพาะ
อืม
น้อง
น้องด้วยนะคือน้องเครียดผู้ปกครองก็เครียดนะก็กลัวว่าน้องจะเป็นกังวลเดี๋ยวยังไงนะคะมีความคืบหน้าอย่างไรติดตามกันละกันนะสำหรับหลังจากวันพุธผ่านไปแล้วนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งที่จะถามสายสดวันนี้น่าจะไม่ทันขออภัยด้วยขอเป็นพรุ่งนี้
นะคะ ค่ะ ค่ะ คุณสุรศักดิ์นะคะเดี๋ยวให้ทีมงานรับคำถามจากคุณสุรศักดิ์ไปนะคะ
ค่ะ
ในเบื้องต้นก่อนหรือว่าคุณสุรศักดิ์สะดวกในการสอบถามในวันพรุ่งนี้กับในช่วงของ91รู้ทันรู้ทางก็ติดต่อกลับเข้ามาที่1644อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้เวลาคงไม่ทันแล้วนะคะต้องขอบพระคุณอาจารย์อัศวินด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเราพูดคุยกันต่อสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
91 รู้ทัน รู้ทาง